กซัส
อืม
ขณะเดียวกันเมื่อไปถึงที่เม็กซิโกแล้วเนี่ยทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่นะครับฝนตกหนักในพื้นที่เลยซึ่งทั้งสองทั้งสองประเทศยังคงต้องระวังมาตรการต่างๆที่ต้องรับมือกับการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า อยู่ดังนั้นก็ต้องมารับมือกับทั้งภัยธรรมชาตินะครับแล้วก็โรคระบาดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนั่นเองครับ
อืม
ฮันนาเป็นเฮอริเคนลูกแรกนะครับในฤดูกาลเฮอริเคนในมหาสมุทรแอตแลนติกปีนี้ซึ่งมันก็สร้างความเสียหายอย่างหนักตลอดชายฝั่งของรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาเมื่อวันจันทร์นะครับคือต้นไม้จำนวนมากหักโค่นน้ำท่วมตามท้องถนนหลายสายโดยเฉพาะในเมืองคอร์ปัสคริสตีนะครับเป็นเมืองท่าชายฝั่งทะเลที่สำคัญได้รับความเสียหายหนักเลยเฮอริเคนฮันนาพัดขึ้นฝั่งบนเกาะปาเดรเมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็ยังเป็นเฮอริเคนระดับหนึ่งจากทั้งหมดห้าระดับนะครับและจากนั้นมันก็พัดขึ้นที่เมืองเคนเนดีเคาน์ตี้รัฐเท็กซัส พัดถล่มทั้งรัฐเท็กซัสนะครับซึ่งเป็นรัฐที่กำลังมีการระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงที่สุดรัฐหนึ่งก็ว่าได้นะครับก่อนที่เฮอริเคนลูกนี้จะอ่อนกำลังลงเป็น depression เขตร้อนในวันอาทิตย์อิทธิพลของเฮอริเคนลูกนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมสูงมากกว่า สามสิบ เซนติเมตรหรือว่า หนึ่ง ฟุตแล้วก็แม่น้ำลำธารสายต่างๆเนี่ยนะครับน้ำก็เอ่อล้นชายฝั่งเลยนะครับคือเอ่อล้นขึ้นมาแล้วก็เข้าท่วมพื้นที่แต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะครับ นอกจากนี้ฮันนายังได้ทิ้งร่องรอยความเสียหายในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโกด้วยขณะที่เจ้าหน้าที่พยากรณ์อากาศก็ยกเลิกคำเตือนคลื่นสูงซัดชายฝั่งรัฐเท็กซัสในวันอาทิตย์แต่พายุฮันนายังคงอันตรายอยู่นะครับฝนจะยังคงตกหนักในรัฐเท็กซัสจนถึงวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นโดยรัฐเท็กซัสเองนั้นถูกโจมตีด้วยไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างหนักนะครับมาหลายสัปดาห์แล้วผู้ติดเชื้อในพื้นที่ชายฝั่งของรัฐก็เพิ่มขึ้นเป็นหลายหมื่นคนนะครับนี่คือโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลสหรัฐแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเท็กซัสต้องควบคุมให้ได้ทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติแล้วก็โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ณขณะนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบและถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่นๆได้สะดวกง่ายดายแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ